สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอเนื้อหา หนังสือเรื่องทักษะการวางแผน การวิเคราะห์และการบริหารโครงการแบบตั้งเป้าวัดผลได้ของนักรัฐประศาสนศาสตร์ยุคหลังสมัยใหม่นะครับ Planning Skill Project Analysis and Management by OKR นะครับ ซึ่ง หนังสือเล่มนี้ผมเรียบเรียงขึ้นนะครับ เพื่อใช้ประกอบการเรียนการสอนนะครับ ในรายวิชาการวางแผน การวิเคราะห์และการบริหารโครงการนะครับ Project Planning and Management นะครับ รหัส 2553501 นะครับ หนังสือเล่มนี้ ที่เขียนขึ้นเนี่ยเพื่อที่จะ แสดงให้เห็นถึง ความสำคัญของการวางแผน การวิเคราะห์โครงการและการบริหารโครงการนะครับ โดยนักรัฐประศาสนศาสตร์ นะครับ เป็นการวางแผนการวิเคราะห์โครงการ ที่จะต้องสอดคล้องกับสภาพการของเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมในยุคปัจจุบันนะครับ เนื่องจากว่าเราคงจะ เห็นภาพกันเป็นอย่างดีนะครับว่าการเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 เนี่ยสังคมไทยเราถูกผนวกรวมเข้ากับโลกอย่างแนบแน่นนะครับ นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ หลายท่านก็ใช้คำว่าเกิดการกระชับพื้นที่และเวลานะครับทางด้านข้อมูลข่าวสาร ทางด้านการคมนาคมนะครับ ทางด้านเศรษฐกิจการเมือง เหล่านี้ล้วนส่งผลต่อประเทศไทยของเรานะครับ ที่สำคัญคือส่งผลต่อ ความรู้สึกนึกคิด ความปรารถนาของคนไทยทั้งประเทศนะครับ ในแง่เศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมและการเมือง ดังนั้นในการวางแผน ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดนโยบาย การวางแผนยุทธศาสตร์ วางแผนกลยุทธ์ หรือแม้กระทั่งการ เขียนโครงการที่จะดำเนินโครงการเนี่ยต้องคำนึงถึงสภาพการ ในปัจจุบันของสังคมไทยนะครับ ซึ่ง ในแง่วิชาการนะครับก็มีการศึกษาแล้วก็ใช้แนวคิดสำคัญสำคัญหลายๆ แนวคิดในการอธิบายสังคมไทยนะครับ แนวคิดสำคัญแนวคิดหนึ่งก็เช่นแนวคิด หลังสมัยใหม่นะครับ เนื่องจากหนังสือเล่มนี้ต้องการให้ นักรัฐประศาสนศาสตร์นะครับ หรือนักศึกษาในสาขารัฐประศาสนศาสตร์ ทั้งปริญญาตรีและปริญญาโทนะครับ ได้เข้าใจ สภาพสังคมปัจจุบัน โดยการใช้แนวคิด หลังสมัยใหม่หรือ Post Modern เนี่ยมองหรือวิเคราะห์สังคมนะครับ เมื่อเข้าใจเสร็จก็นำมาสู่การวางแผน อันนี้เป็นแก่นแกนของหนังสือเล่มนี้นะครับ ซึ่ง ผมได้แบ่งบท ต่างๆในหนังสือเล่มนี้ออกเป็น 10 บทนะครับ คือบทที่1เนี่ย จะเสนอให้เห็นพัฒนาการของ สาขารัฐประศาสนศาสตร์นะครับ ว่ามีความเป็นมาอย่างไง ตั้งแต่ยุคดั้งเดิมมาจนถึงยุคทันสมัยนะครับ จากนั้นก็จะเสนอให้เห็นว่านักรัฐประศาสนศาสตร์ในปัจจุบันเนี่ยจำเป็นต้องใช้เพิ่มเติมนะครับ แนวคิด หลังสมัยใหม่เข้ามาด้วยหรือ post modern นะครับ ที่จะได้ช่วยมอง สังคมให้มัน ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะนำสู่ การวางแผนหรือมีทักษะ ในการมองสังคมหรือวิเคราะห์สังคมนะครับ ให้เข้าใจสภาพสังคมปัจจุบันมากยิ่งขึ้นนะครับ จากนั้นในบทที่2นะครับก็จะเสนอให้เห็นว่าปัจจุบันเนี่ยสังคมไทยมันเปลี่ยนแปลงยังไง นะครับแต่ก็จะ เสนอให้เห็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสังคมชาวนาหรือสังคมชนบทไทยนะครับที่ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศเราเนี่ยก็อยู่ในสังคมชนบทนะครับ ก็โดยจะโฟกัสไปเรื่องของสังคมชนบทในจังหวัดศรีสะเกษหรือเรียกว่าสังคมชาวนาก็ได้นะครับที่ อยู่ในพื้นที่ของผู้เขียนเอง นะครับ จากนั้นบทที่3นะครับก็จะให้ความรู้เนื้อหาองค์ความรู้เบื้องต้นนะครับสำหรับนักวางแผนนะครับ ให้เกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์เชิงโครงสร้างนะครับในการ วางนโยบาย นะครับมากำหนดยุทธศาสตร์กำหนดแผนกลยุทธ์แผนปฏิบัติการและไปสู่โครงการ นะครับให้ ผู้อ่านได้เห็นความสัมพันธ์เชิงโครงสร้างนี้ นะครับก็จะอธิบายถึงองค์ประกอบสำคัญของ นโยบายนะครับองค์ประกอบของการนำนโยบายไปปฏิบัตินะครับตัวนี้จะโฟกัสไปที่เรื่องของนโยบายเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับจากนั้นเพื่อนำสู่บทที่4นะครับบทที่4ก็จะให้เห็น เรื่องของแผนนะครับเรื่องความหมายและความสำคัญลักษณะสำคัญของแผนนะครับว่า องค์ความรู้เกี่ยวกับ ความหมายของแผนคืออะไร แผนมีความสำคัญยังไงนะครับแล้วก็แผนมีกี่ลักษณะนะครับก็จะวิเคราะห์ให้เห็น ลักษณะข้อจำกัดของแผนต่างๆนะครับในการวางแผนทั้ง ในอดีตและก็ปัจจุบัน นะครับ เพื่อที่จะนำสู่ แนวคิดใหม่ๆในการวางแผนนะครับนำสู่บทที่5บทที่5นี่ก็เป็นแก่นแกนสำคัญพอสมควรในหนังสือเล่มนี้นะครับ ที่ผู้เขียนเองนะครับต้องการที่จะ นำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับ OKR นะครับก็คือ Objective Key Result นะครับก็คือการกำหนดวัตถุประสงค์แล้วก็ กำหนด ผลลัพธ์สำคัญนะครับโดย มีตัวอย่างของทั้งบริษัทเอกชนและก็ของภาครัฐนะครับเป็นเรื่องของ แนวคิดสำคัญนะครับความเป็นมาของ OKR ลักษณะสำคัญของ OKR แนวทางการ วางแผนพัฒนาองค์กรตาม OKR นะครับ Objective Key Result นะครับที่ต้องการให้กำหนดวัตถุประสงค์แล้วก็กำหนดผลลัพธ์สำคัญนะครับไปลดข้อจำกัด การประเมิน องค์กรต่างๆนะครับเช่นคำว่า KPI สมัยก่อนเราใช้คำว่า KPI ซึ่งมีเยอะมากนะครับ แล้วก็มีข้อจำกัดทีนี้การพัฒนาองค์กรในปัจจุบันก็ เริ่ม นำแนวคิด OKR มาใช้ในบทที่ 5 ก็จะเสนอให้เห็นนะครับเพื่อที่จะให้ผู้อ่าน นักศึกษาได้ทำความเข้าใจ ให้มากขึ้นนะครับ จากนั้นก็จะ นำสู่บทที่6นะครับก็จะเป็นลักษณะการเขียนโครงการองค์ประกอบของโครงการบทนี้จะเน้นไปที่ความหมายความสำคัญของโครงการนะครับลักษณะความสัมพันธ์ระหว่างโครงการไปสู่แผนปฏิบัติการ นะไปสู่แผนกลยุทธ์แผนยุทธศาสตร์ไปสู่นโยบายโครงการเป็นหน่วยย่อยสุดนะครับที่จะทำให้นโยบาย ขยับเขยื้อนนะครับก็จะเสนอให้เห็นในบทนี้แล้วก็จะยกตัวอย่างลักษณะโครงการซึ่งมีหลายลักษณะนะครับ เช่นโครงการวิจัยโครงการก่อสร้างโครงการพัฒนาโครงการบริการวิชาการเป็นต้นนะครับแล้วก็จะสรุปให้เห็นเรื่ององค์ประกอบของ การเขียนโครงการเสร็จแล้วก็จะ นำเสนอเรื่องหลักการเขียนโครงการนะครับหลักการที่ดีนะครับหลักที่ เมื่อเขียนโครงการแล้วได้รับการอนุมัติเมื่อเขียนโครงการแล้วสามารถทำได้มีความเป็นไปได้อย่างนี้นะครับแล้วก็จะเสนอตัวอย่างโครงการที่น่าสนใจ ก่อนที่จะสรุปให้เกี่ยวพันกับนักรัฐประศาสนศาสตร์นะครับว่า ทำไมต้องมีทักษะในการเขียนโครงการนะครับจากนั้นก็จะไปสู่บทที่7นะครับเทคนิคการศึกษาชุมชนเพื่อรวบรวมข้อมูลในการวิเคราะห์โครงการนะครับโอเคบทนี้เนี่ยอาจจะเป็นศาสตร์ของนักพัฒนาชุมชนนะครับแต่นักรัฐประศาสนศาสตร์เองเนี่ยจำเป็นต้องมีทักษะนี้นะครับทักษะในการเก็บข้อมูลรวบรวมข้อมูล ก่อนที่จะไปเขียนโครงการนะครับนักรัฐประศาสนศาสตร์ที่ มุ่งที่จะ ให้เกิดความเชี่ยวชาญในการวางแผนการเขียนโครงการการทำโครงการก็จำเป็นต้องมีทักษะนี้นะครับบทที่7ก็ จะเสนอให้เห็นเทคนิคการศึกษาชุมชนนะครับการรวบรวมข้อมูลเพื่อเขียนโครงการนะครับ ส่วนบทที่8ตัวนี้สำคัญเช่นเดียวกันนะครับหนังสือเล่มนี้ผู้เขียนจะเสนอเห็นหลักการและแนวทางการบริหารโครงการ นะครับโดยเฉพาะเรื่องความรู้พื้นฐานนะครับในการบริหารโครงการ นะครับแนวคิดและหลักการจากนั้นก็จะนำมา วิเคราะห์นะครับนำมาแสดงให้เห็น นะครับจากบทเรียนการบริหารโครงการของผมเองนะครับที่ได้รับทุนสนับสนุนโครงการจากสสส.นะครับ ในการทำงานการพัฒนาระบบและกลไกในการปกป้องคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดศรีสะเกษครับก็จะนำเสนอในแง่ วิชาการนะครับแง่แนวคิดความสำคัญแล้วก็ประสบการณ์ตรงของผู้เขียนนะครับ ให้กับ ผู้อ่านนะครับหรือนักศึกษาได้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ จากนั้นบทที่9นะครับ ก็จะเสนอเนื้อหาทักษะความจำเป็นทักษะจำเป็นนะครับขออภัยทักษะที่จำเป็นสำหรับ นักรัฐประศาสนศาสตร์ในศตวรรษที่ 21 นะครับถ้าเชื่อมร้อยกับหนังสือเล่มนี้นะก็คือนักรัฐประศาสนศาสตร์ที่จะเป็น นักวางแผนกำหนดนโยบาย นะครับนักออกแบบกลยุทธ์จำเป็นต้องมีทักษะเหล่านี้นะครับในศตวรรษที่ 21 ทักษะเรื่องการเรียนรู้ความคิดสร้างสรรค์ เรื่องของการใส่ใจเรื่องนวัตกรรมนะครับมีการสื่อสารที่ดีรอบรู้ เรื่องของเทคโนโลยีการสื่อสารพวกนี้นะครับ ก็จะเสนอเห็นในบทที่ 9 และบทสำคัญคือบทที่ 10 นะครับในหนังสือเล่มนี้นะครับ ผู้เขียนจะเป็นการสรุปเนื้อหาทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะ เสนอแนะในการพัฒนาทักษะ จำเป็นของนักศึกษาสาขารัฐประศาสนศาสตร์นะครับ ด้านการวางแผนการวิเคราะห์และการบริหารโครงการแบบตั้งเป้าวัดผลได้นะครับ หนังสือเล่มนี้ก็ จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจนะครับเกี่ยวกับการวางแผนการเขียนโครงการการบริหารโครงการนะครับโดยเฉพาะการวางแผนแบบตั้งเป้าวัดผลได้หรือ OKR นะครับใช้ในการเรียนการสอน สำหรับนักศึกษาทั้งปริญญาตรีและปริญญาโทนะครับก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้ความรู้ ในหนังสือเล่มนี้นะครับขอบคุณครับ